อยากอัปเดต TWRP ในมือถือที่ใช้งานอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาไฟล์อัปเดตที่ไหน จะไป Google เอาเองก็เสี่ยงไวรัสกลัวได้ไฟล์ไม่ตรงนะครับ ถ้าได้ไฟล์ไม่ตรงเครื่องพังอีกแย่เข้าไปอีกนะครับ ในวันนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันเดียวจบเลยนะครับ สามารถทำในมือถือได้เลย ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ และก็ได้ไฟล์ตรงรุ่นเป๊ะๆ ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะ brick เครื่องจะกลายเป็นที่ทับกระดาษหลังอัปเดต TWRP ด้วยแอปที่แนะนำในคลิปวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ นี่ให้ดูเวอร์ชันปัจจุบันก่อนนะครับ ใช้อยู่เวอร์ชัน สามจุดสี่ นะฮะ ไม่ได้อัปเดตมาน่าจะปีกว่าแล้วครับ วันนี้ใช้ Samsung มั่งนะครับ เดี๋ยวน้องจะงอนนะครับ ไม่ค่อยได้ออกสื่อเลย โอเค เดี๋ยวผม reboot เข้าตัว Android ก่อนนะครับ อ่ะ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ Google Play Store นะครับ พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชัน ชื่อว่า TWRP เนี่ยแหละครับ แล้วกดติดตั้งเลยนะครับ แอปตัวนี้ก็เป็นนะแอปที่เป็นแอป Official หรือเป็นทางการของ TWRP นะครับ ของทีมที่ทำ TWRP มาเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าไฟล์ที่แอปตัวนี้ทำการตรวจสอบได้ หรือหาเจอมาหรือเราไป download มาจะไม่ตรงรุ่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับว่าเราจะดูยังไงนะครับว่าได้ไฟล์ที่ตรงรุ่นมาหรือเปล่า ตอนนี้เดี๋ยวรอแอปพลิเคชันติดตั้งก่อน เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขียนไว้นะครับว่าเป็นแอปยังเป็นทางการของ TWRP นะฮะ สบายใจได้ในการใช้แอปนะครับ โอเค เพื่อนๆกดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เมื่อกดเข้าแอปพลิเคชันมาแล้วเขาจะให้เลือกเอ่อตัวบัญชีของเรา เราก็เลือก Gmail ตัวไหนที่เราใช้อยู่ก็ได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ติ๊กทุกอันนะครับ ที่จะเป็นการ agree ตรงนี้นะฮะ กดทุกอันเลยนะครับ อ่ะ ตรงแล้วก็จะมีมาอีกหน้าหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็กดนะครับ กด accept นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จัดการการโทรอะไรพวกนี้กดปฏิเสธไปก็ได้นะฮะ ไม่อยากให้ดูการโทร แต่ว่าไอ้เข้าถึงตำแหน่งเนี่ยจำเป็นจะต้องเอ่ออนุญาตนะครับ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวแอปจะทำงานไม่ได้นะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะ แล้วกดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เราจะได้หน้านี้มานะครับ มีอยู่สามปุ่มนะครับ ฟังก์ชันสำหรับการ flash นะครับ backup หรือ network อ่ะ แต่ในคลิปนี้เราเน้นการอัปเดตนะฮะ เราจะสนใจแค่ปุ่มเดียวคือ TWRP Flash นะครับ กดเข้ามานะฮะ อ่ะ ตรงนี้เป็นแอปที่จำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ root นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปตรวจสอบในมือถือของเราครับ ว่าเราใช้เครื่องรุ่นอะไรอยู่นะครับ ไอ้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดู ถ้ามันไม่เห็น มันไม่เห็น no device select ตรงนี้นะครับ ก็ เราอาจจะ เลือก เอ่อเราจะต้องไป select device ก่อนนะครับ วิธีการค้นหานะง่ายๆเพื่อนๆกดมาที่ select device นะครับ เราจะทำการค้นหานะครับ ตัว ไฟล์ให้ตรงกับรุ่นมือถือที่เราใช้งานอยู่อย่างอันเนี้ยคลิปเนี้ยผมใช้ Samsung ใช่ป่ะ Galaxy เอส แปด นะฮะเพื่อนๆลองพิมพ์โมเดลของมือถือเราเข้าไปนะครับ เอาง่ายๆนะครับก็ อ่ะสมมุติว่าพิมพ์ เอส แปด นะฮะเห็นไหมฮะขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ขึ้นมา สาม อันเลยนะฮะ เอส แปด เอส แปด Plus นะครับ เราก็เลือกดูนะฮะอย่างของผมเนี่ยนะครับ หรือเครื่องใครที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะ รู้อยู่แล้วว่า Samsung ประเทศไทยเขาไม่เอา Snapdragon มาขายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทะลึ่งไปเลือก Snapdragon นะครับ ให้เราเลือก Exynos นะครับ นี่รุ่นท็อปของเมืองไทยเนี่ยใช้ Exynos แน่นอนนะครับ Snapdragon นี่เป็นเครื่องนอกนะครับ อ่าเราก็เลือกมารุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ ดิม แอล ที เอ นะครับแต่หลักๆก็คือให้ ซี พี ยู ตรงนะครับ ใครจำไม่ได้ว่าใช้ ซี พี ยู อะไรอยู่นะครับ ไปดูข้างกล่องมือถือนะฮะ อ่าให้เลือก ซี พี ยู ให้ตรงนะครับ ตอนนี้ เราก็จะเห็นไฟล์นะครับ TWRP เนี่ย แล้วก็จะมีขีดตามด้วยโมเดลเครื่องของเรานะครับ ให้เราเลือกไฟล์ที่มันเป็น image นะฮะ ไฟล์ image จะลงท้ายด้วย dot img นะฮะ ก็คือเป็นไฟล์ image นะฮะ ให้เราแตะนะครับ ตัวล่าสุดเลยตรงนี้มันจะมีหลายเวอร์ชันนะ อย่างที่ผมเปิดให้ดูต้นคลิปมันผมใช้ สามจุดสี่ ใช่ป่ะ อันเนี้ยเอาอันไหนก็ได้นะฮะ เนี่ย สามจุดสี่ มันเก่าแล้วผมไม่ได้อัปเดตมาปีกว่าแล้วผมเอาเวอร์ชันล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ สามจุดห้าจุดสองขีดเก้า img นะฮะ กดแตะมานะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกอีกว่า โอเค confirm ไหมนะฮะ แล้วกดโอเคไป อ่า มันก็จะลิงก์มาที่หน้าของ TWRP เลยนะฮะ ไม่ต้องไปผจญภัยโฆษณา ไม่ต้องไป search แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมั่วรุ่นนะฮะ อ่าเขาก็จะมีให้ download เราก็เลือกตัวนี้ครับ download TWRP นะครับ ดูชื่อนามสกุลไฟล์อีกทีนะครับ ต้องลงท้ายด้วย dot img เท่านั้นนะครับ อ่า ตรงนี้นะฮะเขาก็จะบอกโอเค download ไปที่ไหนจำด้วยนะครับ บางคนเนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์อื่น เดี๋ยวเวลาเราจะแฟลชเราจะต้องเลือกอีกทีนะครับ ตรงนี้ผมโหลดไว้ในโฟลเดอร์ download นะครับ กด download อ่ารอรอให้มัน download จนเสร็จ อ่าเสร็จตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องกดเปิดนะ <laughs> ไม่ต้องกดเปิด เราจะต้องกดมาที่ตัว ตัวแอปเอ่อ Official TWRP ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราเลือก current device ตรงนี้ก็เห็นไหมฮะ ขึ้น current device แล้วนะครับ มันก็คือตามที่เราเลือกนะครับ แล้วเราก็กดเอ่อ select อ่ะ file to flash นะครับ เรากดปุ่มที่สองมานะฮะอันนี้จำเป็นจะต้องอนุญาตนะ เพราะถ้าไม่อนุญาตเนี่ย แอปตัวนี้มันไม่สามารถเข้าไปดูพื้นที่ในเครื่อง Android ได้นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็กดมานะครับ เขาก็จะมี storage ให้เราเลือกนะฮะ มีหลาย ๆ อันแบบนี้นะครับ อ่าลองเลือกมาที่อันบนก่อนนะครับ นี่อันบนเนี่ยฮะ จะมีตัวเลขนะฮะ เราก็หาโฟลเดอร์ที่เราคุ้นเคยครับ download นะครับปึ๊บ ดูซิว่ามีไหม ไม่มีนะครับ แสดงว่าผิด partition นะครับ ผิดผิดอันเพราะว่าไอ้เครื่องนี้ผมอาจจะใส่ตัว เอส ดี card ไว้ด้วย เพราะนั้นเลือกใหม่นะครับ แสดงว่าไอ้ไอ้อันที่เราเลือกไปไม่ใช่หน่วยความจำเครื่อง เพราะนั้นมาเลือกอันศูนย์ครับศูนย์เนี่ยน่าจะหมายความว่าหน่วยความจำเครื่องหรือเปล่า อ่าลองกดเข้ามาดู โฟลเดอร์จะคล้ายๆกันนะฮะ หาอันที่ไป download นะครับ นี่มี download แล้ว ทึบเฮ้อันนี้ถูกอันแน่นอนเห็นไหมฮะ มีชื่อไฟล์ TWRP สามจุดห้าเก้า นะครับ โอเคนะฮะ ลงท้ายด้วย .img นะครับ กดติ๊กถูกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ select หนึ่งนะฮะ ติ๊ก select กดตึกนะครับ อ่า มันจะมาหน้านี้นะครับ มีการบอกนะครับว่าเลือกไฟล์ไว้แล้ว ตรวจดูอีกทีนะครับว่าตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตรงรุ่นพังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเลือกปุ่มนี้ครับ Flash to Recovery นะครับ อ่ะ กดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีการ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรากดโอเคนะครับ อ่ะ ตรงนี้จะทำการ flash นะครับ อ่า บอกว่า flash complete successful แล้วนะครับ อ่า โอเค เรากดโอเคฮะ เสร็จแล้ว อ่า ตรงนี้บอกเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะไปเช็คดูนะครับว่ามันเอ่ออัปเดตเวอร์ชันจริง ๆ หรือเปล่านะครับ อ่า ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่า เครื่องสั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวกดเข้า Recovery ก่อนนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ อ่า โลโก้ขึ้น กดปล่อยปุ่ม power กด Bixby ค้างกับปุ่มเอ่อเพิ่มเสียงนะครับ Samsung เห็นไหมเข้ามาแล้วอ่ามาดูซิว่าจะได้อัปเดตเวอร์ชันไหม เห็นไหมครับ สาม สอง สาม ห้า สอง เก้าขีดศูนย์นะฮะ ก็เนี่ยฮะ อัปเดตง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เจอ TWRP ในรุ่นมือถือที่เพื่อนๆต้องการไหมครับ ในการค้นหานะครับ ผมแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับ บางครั้งเนี่ย ถ้าเราพิมพ์ชื่อย่อๆ อาจจะไม่เจอนะครับ เช่นเอ่อผมมี Xiaomi Redmi Note ห้า ใช่ป่ะ ถ้าอยู่ดีไปพิมพ์ Note ห้า เฉยๆนะ Note เว้นวรรคห้าอย่างเงี้ยอาจจะไม่เจอนะฮะอาจจะต้องพิมพ์เต็มยศนะครับ Xiaomi เว้นวรรค Redmi เว้นวรรค Note เว้นวรรค ห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ มือถือบางยี่ห้อจะต้องพิมพ์เต็มยศนะครับ อาจจะไม่สามารถไปใส่ เอส แปด เฉยๆ เหมือนที่ผมทำกับ Samsung ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าใส่ชื่อแบบชื่อเล่นสั้นๆ ไม่เจอนะฮะ ก็ลอง พิมพ์แบบเต็มยศเลยนะฮะ เอาชื่อยี่ห้อนะครับ แล้วค่อยๆซอยมาจนกระทั่งถึงโมเดลรุ่นที่เราใช้งานอยู่นะครับ ใครใช้งานแล้วเป็นยังไง ใครหาตัวไหนไม่เจอสามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะช่วยลองค้นหาหรือแนะนำวิธีการค้นหาได้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ Easy Android